สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังเที่ยวรบกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงประเด็นร้อนๆครับท่านเรื่องชายแดนอะไรประมาณนี้ก็ยังคงเป็นที่ระอุอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับตอนนี้ครับท่านว่าที่โฆษกรัฐบาลนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจักรภพเพ็ญแขนะครับท่านผู้ชมแล้วรองโฆษกล่ะจ๊ะน่าจะเป็นอาจารย์นิววีรพัฒน์นะครับท่านผู้ชมวีรพัฒน์ไหนจ๊ะนิวไหนจ๊ะเนี่ยนิวที่เคยไปออกรายการนะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่กี่วันก่อนนั้นเนี่ยแล้วก็ก่อนหน้านี้ด้วยครับท่านที่แกจบด้านกฎหมายอะไรสักอย่างมานะครับท่านผู้ชมได้มีการโต้กันไปโต้กันมากับจตุพรกลางรายการนะครับท่านแล้วฝ่ายไหนเป็นฝ่ายโดนน็อกจ้าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายเฮ้ยได้เปรียบนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองครับท่านว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบอะไรมากกว่ากันอะไรประมาณนี้เพราะไปที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านท่ามกลางตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีคนอยู่คนหนึ่งครับท่านทำท่าว่าจะเกิดนะเนี่ยแต่ตอนนี้โดนคุมกำเนิดซะอย่างนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านว่าโดนคุมกำเนิดจริงหรือเปล่าเขาคนนั้นคือใครจ๊ะทอมเครือโสพลนะครับท่านผู้ชมหลังจากวันก่อนครับท่านได้ไปออกรายการคู่กับช่อพรรณิการนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยการที่จะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยพูดคุยกันข้ามพรรคนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เรื่องผิดอะไรครับท่านพร้อมกับยกนะเนี่ยเฮ้ยคุณช่อคุณรู้ไหมเนี่ยผมเป็นคนเคยนัดนะเนี่ยให้อนุทินนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พ้นจากการเป็นรัฐมนตรีแล้วนะเนี่ยนัดให้มากินข้าวครับท่านกับรังสิมันต์โรมอะไรวะเนี่ยไอ้นะครับท่านผู้ชมรักชนกครับท่านและอีกคนหนึ่งใครไม่อาจแน่ใจแล้วว่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจ้าก็เกิดการเถียงกันโอลวนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเรื่องนี้หรือเปล่านะเนี่ยที่จะโยงไปถึงการที่จะมีดีลลับตั้งนายกอะไรประมาณนี้นะครับท่านคนใหม่ที่อาจจะชื่ออนุทินคนก็โยงกันไปต่างๆนานาครับท่านด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยมีมูลนะครับท่านทอมเครือโสพลเลยออกมาพูดแบบนี้อีกด้านหนึ่งเหรอจ๊ะอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าไม่จริงนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้ครับท่านทอมเครือโสพลนั้นเนี่ยหลังจากออกมาครับท่านเรื่องที่แต่ว่าเรื่องที่คุยกันบนโต๊ะวันนั้นนะเนี่ยคงไม่คิดนะเนี่ยว่าจะมีข่าวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมได้ตอบโต้พนิกาไปแบบนี้ครับท่านหลังจากชอบบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงอะไรประมาณนี้เรื่องอะไรจ๊ะเรื่องที่มีการนัดหมายนะครับท่านผู้ชมโดยทอมเป็นคนนัดอนุทินครับท่านรังสิมันต์โรมไอ้รักชนกและใครอีกคนหนึ่งไม่อาจแน่ใจครับท่านมาร่วมกินข้าวสังสรรค์นะครับท่านผู้ชมพบปะพูดคุยว่าเฮ้ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้ามาแล้วจ้าทอมเครือโสพลครับท่านโร่ขอโทษโรมแล้วเนี่ยไอ้แล้วก็อนุทินครับท่านทำเสียหายเผยหยิบวงกินข้าวมาพูดนะเนี่ยยืนยันเสียงแข็งไม่มีดีลลับนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเฮ้ยพยายามจะสื่อว่าการที่มานั่งกินข้าวกันนั้นเนี่ยต่างพรรคการเมืองก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านทำไมคุณทอมนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรประมาณนี้อีกด้านหนึ่งก็โยงไปถึงเรื่องในอดีตนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่รู้แกเคยไปซัดอะไรสนธิลิ้มทองกุลแล้วนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้สนธิลิ้มครับท่านได้ทำการฟ้องนะเนี่ยเรียกค่าเสียหายไม่รู้เท่าไหร่วันนี้สองแสนหรือสามแสนไม่อาจแน่ใจทอมเป็นอย่างไรบ้างจะต้องสู้สุดตัวใช่ไหมเนี่ยเพราะตอนออกมาซัดก็ค่อนข้างจะเดือดนะครับท่านผู้ชมสรุปคือเอาเงินไปจ่ายครับท่านแต่ว่าก่อนที่จะไปจ่ายนะเนี่ยได้มีข้ออ้างอันหนึ่งนะครับท่านแกบอกว่าเนี่ยวันนั้นที่ทำการจ่ายเงินให้สนธิลิ้มทองกุลไม่ทันนะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะเพราะอยู่บนเครื่องบินนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอันไหนจริงครับท่านก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ร้อนระอุครับท่าน มีการออกมาสะชาอนุทินนะเนี่ยเฮ้ยมันจะเป็นนายกเหรอเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้อะไรประมาณนี้ไปเคลียร์ตัวเองก่อนเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังสีมันโลมก็ออกมาเผยนะเนี่ยทอมเครือโสพลขอโทษแล้วนะเนี่ยย้ำไร้ดิวลับอนุทินคุยตอนพ้นรัฐมนตรีตกลงแล้วจะไปได้อะไรด้านเท้งครับท่านงงนะเนี่ยประชาชนพรรคประชาชนถูกบิดเบือนนะครับท่านผู้ชมปมที่ว่าจะมีดิวลับหรือไม่ลับนะครับท่านในการที่จะส่งเสริมอนุทินเป็นนายกณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นอย่างไรบ้างจ้าดิวลับอนุทินนายกนะเนี่ยณัฐวุฒิไขปมวงกินข้าวเฉาซัดไม่ตรงกันยันหัวสวเขย่ารัฐบาลนะครับท่านผู้ชมณัฐวุฒิใสยเกื้อครับท่านฟังจากเท้งพูดนะเนี่ยเชื่อแนวโน้มไปทางโหวตอนุทินเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโอ้ยหลายเรื่องหลายราวนะเนี่ยโดยตอนนี้ครับท่าน ได้มีการออกมาภาควิพากษ์วิจารณ์นะเนี่ยโอ้ยเรื่องจะเป็นนายกไม่เป็นนายกนี่ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเอาเรื่องนี้ก่อนนะเนี่ยเพิ่งเปิดมาเจอพอดีเว้ยเฮ้ยหลังจากเมื่อวานเมื่อวานซืนนะครับท่านผู้ชมได้เห็นนิววีรพัฒน์ครับท่านว่าที่รองโฆษกเพื่อไทยนะเนี่ยหรือว่าโฆษกรัฐบาลน่าจะโฆษกรัฐบาลออกรายการครับท่านเถียงกับจตุพรนะครับท่านผู้ชมเถียงกันไปเถียงกันมาก็ว่ากันไปครับท่านฝ่ายที่ชอบจตุพรบอกจตุพรดีมากเนี่ยยอดเยี่ยมด้านชอบนิวเหรอจ๊ะบอกว่าอาจารย์นิวฟาดจตุพรหัวที่หัวตำกันเลยทีเดียวก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ๊ะเฮ้ยยังไม่มีเวลากดเข้าไปฟังนะครับท่านผู้ชมพอดีเห็นหน้าคุณจตุพรอยู่บนปกคลิปนะเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาครับท่านแล้วเอาเวลาไปทำอะไรจ๊ะเอาเวลาไปค้นหาข่าวสารครับท่านเพราะว่าเดือนหน้านั้นเนี่ยทำท่าฟ่อๆมาแล้วจตุพรออกมาครับท่านเหมือนประมาณว่าเนี่ยอย่างเชิงเว้ยเฮ้ยเดือนหน้าเว้ยเฮ้ยกลางเดือนสิงหาทำท่าว่าจะขอออกมาเดินม็อบอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ก่อนหน้านี้จัดม็อบหนึ่งวันเปิดรับบริจาคนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เงินครับท่านบางส่วนถ้าเกิดเหลือนะเนี่ยจะเอาไปให้กองทัพภาคสองอะไรประมาณนี้สุดท้ายเขาไม่รับนะครับท่านสำหรับทัพภาคสองไม่สบายใจที่จะรับหรืออะไรสักอย่างสำหรับเงินบริจาคนั้นเนี่ยขอเอาเป็นสิ่งของแทนนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเอ้ยมติชนส่งเข้าประกวดครับท่านเป็นอย่างไรกันบ้างประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่กับการชุมนุมนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือคำถามครับท่านคำถามอะไรจ้าคำถามที่สวนดุสิตโพลทำออกมานะครับท่านผู้ชมท่านคิดว่าคนจะเห็นด้วยเยอะหรือไม่เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมด้านที่เชียร์ม็อบครับท่านก็บอกว่าเนี่ยต้องเห็นด้วยเยอะแน่นอนกันเลยทีเดียวด้านที่ไม่เห็นด้วยล่ะจ้าไม่น่าจะมีทางเป็นไปได้นะเนี่ยการจัดม็อบแบบยืดเยื้อนี่มันเหนื่อยนะครับท่านผู้ชมมันใช้เวลาแล้วก็อาจต้องใช้ทุนเยอะหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าสวนดุสิตโพลเผยครับท่านมาแล้วจ้าตอนนี้คนส่วนใหญ่ไม่สนใจเข้าร่วมการชุมนุมม็อบทางการเมืองแล้วก็มองเรื่องรัฐประหารเป็นการละเมิดประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชมก็แบ่งเป็นหลายสัดส่วนครับท่าน สามสิบแปดจุดกว่าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่รู้ว่าหนุนม็อบหรือเปล่านะเนี่ยประชาชนเคยเข้าร่วมมีแนวโน้มที่จะเข้าร่วมการชุมนุมการเมืองหรือไม่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่านไม่สนใจอะไรประมาณนี้หรือสนใจแล้วว่าเนี่ยมันก็มี สามสิบแปด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายเนี่ยคิดว่าจุดเด่นจากการชุมนุมทางการเมืองในปัจจุบันคืออะไร ห้าสิบห้า กว่าเปอร์เซ็นต์สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนนะเนี่ย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นช่องทางการแสดงออกของประชาชนและ สี่สิบเก้าละจะเป็นแรงกดดันต่อรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านการชุมนุมในสายตาอะไรวะเนี่ยคนไทยสองห้าหกแปดนะครับท่านคิดว่าจุดด้อยการชุมนุมทางการเมืองในปัจจุบันคืออะไรก็บอกว่ามีความเสี่ยงต่อการจะเกิดความรุนแรง สี่สิบแปด กว่าเปอร์เซ็นต์ทำลายเศรษฐกิจ สี่สิบเจ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกแทรกแซงจากกลุ่มการเมือง สี่สิบห้า กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจ้าสรุปมาประมาณนี้ครับท่านว่าไม่สนใจการเข้าร่วมนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย แล้วเดือนหน้านี้เขาก็จะจัดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมทีนี้ท่านทั้งหลายนั้นเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับท่านพอดีผมเลื่อนไปเห็นนั้นเนี่ยจตุพรตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ออกมาซัดพรรคประชาชนนั้นเนี่ยทำไมถึงไม่อะไรวะเนี่ยไม่อะไรวะไม่สนับสนุนหรืออะไรสักอย่างทำไมถึงบอกให้คนนั้นเนี่ยไม่มาเข้าร่วมการชุมนุมนะครับท่านผู้ชมหลังจากคุณเท้งณัฐพงศ์ครับท่านหม่องเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่าเนี่ยเฮ้ยประชาชนนะเนี่ยแนวร่วมทั้งหลายเว้ยที่ไปม็อบนั้นเนี่ยกลับมาก่อนเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเท้งบอกว่าม็อบนี้เรียกรัฐประหารหรือไม่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเท้งก็พูดประมาณนี้ส่งผลให้สนธิลิ้มทองกุลเดือดจตุพรก็เดือดถามนะเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้นะเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองทำไมมาสกัดคนนะครับท่านผู้ชมหลังจากนี้ก็มีคำถามเพิ่มเติมว่าเฮ้ยจตุพรเดือดนะเนี่ยพรรคประชาชนอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ทำไมไม่ร่วมลงชื่อในการซักฟอกนายกอิงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะโดนศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรประมาณนี้แล้วทีนี้ก็มีคำถามเลยครับท่านจัดม็อบอีกทีนะเนี่ยคนจะมากันมากล้นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมได้มีการเชิญชวนครับท่านไม่ใช่ชวนหลีกภัยนะเนี่ยเชิญชวนชาวบ้านทั้งหลายเพื่อเฮ้ยที่อยู่ต่างจังหวัดนะเนี่ยรวบรวมตัวกันนะเนี่ยให้ได้สักสองสามสี่ห้าพันคนเพื่ออะไรจ๊ะเหมือนว่าจัดชุมนุมแต่ละจังหวัดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วมันมีทีท่าหรือเปล่าครับท่านที่จะออกมานะเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีนะครับท่านผู้ชมแต่รอบนี้นะเนี่ยถ้าเกิดสมมติศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมตัดสินให้แพทองธารชินวัตรได้อยู่ต่ออะไรประมาณนี้เฮ้ยมันก็จะทำให้เรื่องไอ้คลิปเสียงอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมขาดความชอบธรรมเลยนะครับท่านในการที่จะเอามาตีไม่เอามาตีเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยโดยก่อนหน้านี้นะครับท่านถ้าเกิดย้อนกลับไปนะเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาก็เคยโดนศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับท่านผู้ชมจำได้ว่าโดนสั่งหยุดนะเนี่ยไม่รู้ว่ายี่สิบสี่สิงหาปีอะไรวะเนี่ยที่ผ่านมาหรือไม่ปมอะไรจ๊ะเป็นนายกมาแล้วครบแปดปีหรือไม่ครบแปดปีเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับท่านผู้ชมสรุปครับท่านอีกเกือบเดือนยี่สิบห้าวันยี่สิบหกวันหลังจากนั้นก็ได้กลับมาเป็นนายกต่อนะครับท่าน มันก็โยงได้หลายอย่างนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยว่าทำไมตอนนี้ยังไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะเนี่ยอีกสามเดือนเพราะคนที่ขึ้นมาเป็นนะเนี่ยติดเงื่อนไขในการเป็นสวอยู่นะครับท่านห้ามดำรงตำแหน่งอย่างอื่นประมาณสองปีอีก สองสาม เดือนก็จะครบแล้วนะครับท่านผู้ชมทีนี้พอครบแล้วก็จะเป็นอย่างไรจ๊ะก็จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับท่านแล้วถ้าเกิดสมมติไม่ได้อยู่ต่อนั่นเนี่ยจะรอเพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมสัญญาณที่จะได้อยู่ต่ออาจจะมีมากหรือเปล่าถ้าเกิดมองในจุดนี้อันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่จตุพรก็ยังออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโพเดือดเตือนรัฐบาลอีกแล้วครับท่านเวลาเหลือน้อยเต็มทีนะเนี่ยใกล้ตายแล้วนะเนี่ยโกงความตายได้ไม่นานอะไรประมาณนี้โอ้ยไม่นานของเขานี่ก็ช่างนานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม ชั่วคราวของเราไม่เท่ากันครับท่านความนานของเรานั้นเนี่ยก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับท่านใกล้จบแล้วรัฐบาลใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วนะครับท่านผู้ชมจนบางคนเรียนจบไปแล้วรัฐบาลก็ยังไม่จบครับท่านพูดประมาณปีสองปีมาแล้วอะไรประมาณนี้ก็ไม่ค่อยถูกนะครับท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านเนี่ยจตุพรอัดพรรคประชาชนทำไมเป็นแบบนี้ในการเซ็นเช็คบ่าวประกาศโหวตนายกได้แต่ไม่เข้าร่วมรัฐบาลอะไรประมาณนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมมาอีกคนหนึ่งแล้วครับท่านดรโสพลพรโชคชัยนะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาซัดนะเนี่ยไอ้ไอ้บ้านเพื่อคนไทยอะไรประมาณนี้ที่รัฐบาลแพทองธารรัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะสร้างนะครับท่านวอนได้ไหมเพื่อให้ประชาชนทั้งหลายอย่าเที่ยวไปซื้อบ้านเพื่อคนไทยอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียว ห้ามซื้อเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเพราะว่ามันบาปนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะอะไรนะมันบาปนะครับท่านผู้ชมอันนี้เรื่องจริงไหมจ๊ะเรื่องจริงนะครับท่านอย่าไปซื้อบ้านเพื่อคนไทยมันบาปครับท่านวันนี้ผมเลื่อนผ่านไปเจอข่าวในเอ้ย ติ๊กต็อก นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่านานแล้วหรือเปล่านะเนี่ยดรโสพลคนดีคนเดิมมาอีกแล้วครับท่านหลังจากมีกระแสข่าวว่าทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยเป็นคนริความคิดให้ต่างชาติซื้อที่หนึ่งไร่แล้วก็ที่บอกว่าประยุทธ์ลอกมานั้นจริงหรือเปล่าแกก็ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยทักษิณไม่ได้เป็นคนริเริ่มในเรื่องนี้นะครับท่านที่ให้ต่างชาติซื้อที่ดินหนึ่งไร่ที่ว่าประยุทธ์ลอกมานั่นเนี่ยบอกว่าใครจ๊ะเป็นคนเริ่มนั่นเนี่ยบอกชวนหลีกภัยประชาธิปัตย์เป็นคนเลิกครับท่านไอ้ไม่ใช่เลิกเริ่มครับท่านวุ่นวายเลยทีนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านเฮ้ยเรื่องนี้จะจริงหรือไม่นะเนี่ยต้องตั้งเป็นประโยคคำถามแต่แกบอกว่าเนี่ยทักษิณไม่ได้เป็นคนริเริ่มประยุทธ์ก็ไม่ได้เป็นคนริเริ่มใครริเริ่มจ๊ะชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามครับท่านว่าสถานการณ์จากนี้จะเป็นอย่างไรชวนหลีกภัยจะได้ไปต่อหรือว่าจะย้ายออกไปอยู่กับเอสุชัชวีได้ข่าวมาครับท่านจะไปสร้างพรรคการเมืองใหม่หลังจากที่ตอนนี้ลาออกจากประชาธิปัตย์เป็นที่เรียบร้อยประชาธิปัตย์เกิดอะไรบ้างจ๊ะระส่ำนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านนายนิพนธ์บุญญามณีนะเนี่ยอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับท่านยุคประยุทธ์นะเนี่ยตอนนั้นอนุพงษ์เผ่าจินดาครับท่าน เป็นรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนายนิพนธ์พรรคประชาธิปัตย์นี้ก็โดนศาลสั่งอะไรว่าตัดสิทธิ์สิบปีหรือกี่ปีไม่อาจแน่ใจโอ้ยก็ได้มีการเถียงเดือดนะครับท่านผู้ชมกับหัวหน้าพรรคหรือว่าแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ยุคใหม่นี้หรือเปล่านะครับท่านเดือดอย่างไรเจ้าเนี่ยนิพนธ์เดือดลั่นประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมซัดแกนนำประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยบอกว่าเหมือนกับว่าเป็นมติโจรในการตั้งรัฐมนตรีนะครับท่านไม่ใช่เลือดแท้ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนิพนธ์ซัดมติของโจรตั้งรัฐมนตรีประชาธิปัตย์ไม่เคารพข้อบังคับของพรรคหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นจ๊ะโดนไล่ตะเพิดนะครับท่าน โดยเหมือนกับว่าแกนนำพรรคหรือเปล่านะครับท่านเสียงข้างมากในพรรคแน่นอนนั้นเนี่ยที่สนับสนุนในการให้ประชาธิปัตย์นั่งเป็นรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าเสียงเยอะกว่าครับท่านอันนี้ก็ออกมานะเนี่ยบอกแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยอันนี้มันเป็นมติโจรอะไรประมาณนี้อีกฝ่ายหนึ่งล่ะจ้าก็ออกมาเดือดซัดนะครับท่านผู้ชมใครไม่เห็นด้วยกับมติประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยก็ลาออกไปซะนะครับท่านก็ส่งผลให้เป็นรอยร้าวอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทีนี้มันจะไปอย่างไรต่อไปว่าสำหรับประชาธิปัตย์นะครับท่าน ชวนหลีกภัยจะอยู่ต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะครับท่านผู้ชมรอบหน้ายังจะมีมนต์ขลังอยู่หรือไม่จะได้ลงปาร์ตี้ลิสต์ในลำดับที่ safe zone หรือว่าจะได้ลงสสเขตนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะไปอยู่พรรคใหม่อะไรประมาณนี้หลายภาคส่วนก็บอกว่าเนี่ยชวนหลีกภัยไปอยู่พรรคใหม่ซะเถอะตอนนี้ไม่มีอนาคตแล้วประชาธิปัตย์อีกด้านหนึ่งแหละจ้าบอกประชาธิปัตย์ยังมีอนาคตอยู่แต่ถ้าเกิดไล่ชวนหลีกภัยอนาคตจะดีมากกว่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อเข้ามาได้นะเนี่ยปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุเรียนทอดก็มีครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถั่วตุ๊บตับขนมข้าวโอ๊ตช็อกโก้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เพิ่งแกะมากินเมื่อกี้ครับท่านห่อละหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านสั่งได้ยังไงบ้างจ๊ะเนี่ยจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์หรือว่าจะ add ไลน์ Nut View ช็อปนะครับท่านผู้ชมทางไลน์ครับท่านหรือว่าเพิ่มเพื่อนตรงนี้ก็ได้ขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสิ่งที่น่าจับตามองครับท่านข่าวลือว่าเนี่ยอนุทินนะครับท่านผู้ชมได้มีการไปคุยกับพรรคประชาชนจริงหรือเปล่าเว้ยเฮ้ยหลังจากเท้งณัฐพงศ์ครับท่านไปออกรายการสรยุทธ์นั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามีแกนนำภูมิใจไทยนะเนี่ยแกบอกนะครับท่านผู้ชมได้มาคุยกับทางพรรคเรานะเนี่ยเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องในการโหวตนายกไม่โหวตนายกอะไรประมาณนี้แต่ว่ามีเงื่อนไขนะเนี่ยหนึ่งคืออะไรจ๊ะต้องจัดการเลือกตั้งใหม่สองเหรอจ๊ะต้องสรรหาสสรนะครับท่านผู้ชมเพื่อมาแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยมันก็ขัดกันเยอะนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคของอนุทินครับท่านภูมิใจไทยนะเนี่ยคัดค้านในการร่างอะไรวะ เอ่อแก้รัฐธรรมนูญพรรคประชาชนเหรอจ้าสนับสนุนนะครับท่านผู้ชมพรรคภูมิใจไทยต้านคาสิโนครับท่านพรรคประชาชนเหรอจ๊ะมีนโยบายคาสิโนอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมมันก็ขัดกันหลายเรื่องกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยดีลลับมันจะเป็นจริงหรือไม่วะเนี่ยหลังจากที่โอ้ยตอนนี้ประวิตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ขุนเออขุนพเออใช่เฮ้ยเออลืมไปเลยเว้ยเฮ้ยเขาคนนี้เริ่มที่ยังเงียบไปนะครับท่านจนถึงเมื่อวานนี้ผมเลื่อนผ่านไปเจอเขาคนนั้นคือวันอยู่บำรุงครับท่านหลังจากที่ประวิตรแต่งตั้งให้นะเนี่ยคุณวันอยู่บำรุงไปเป็นแม่ทัพในการหาเสียง อะไรวะสสนะครับท่านผู้ชมสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกตั้งรอบหน้าที่ไหนจ้ากรุงเทพนะครับท่านเฮ้ยเมื่อวานนี้วันอยู่บำรุงนะครับท่านเหมือนกับแกโพสต์นะเนี่ยหรือใครโพสต์ให้แล้ววะไม่รู้หรือจำมาจากไหนแล้วไม่แน่ใจเฮ้ยรอบหน้ามั่นใจนั้นเนี่ยจะได้กลับมาเป็นแน่นอนนะครับท่านผู้ชมสำหรับสสอะไรประมาณนี้ก็สรุปว่าเจอคุณไอ้รักชนกมาโพสต์ด้วยนะครับท่านผู้ชมยินดีกับคุณวันด้วยค่ะอะไรประมาณนี้ก็ไปที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะยังอยู่กับพรรคประวิตรหรือไม่อืมโดยตอนนี้เปิดมาเจออันนี้อีกแล้วมาอีกแล้วเนชั่นสุดสัปดาห์บอกเพื่อไทยขาลงประวิตรบุกอีสานนะเนี่ยดึงเด็กทักษิณนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าดึงมาเข้าร่วมพรรคหรือเปล่าโอ้โห โอ้ยก็ไม่รู้อีทำผืนดีครับท่าน ไอ้อ๋อ ไอ้ไพบูลย์เมื่อให้กูไปว่าให้อยู่กับกูก่อนนะก็ต้องอยู่นะครับท่านผู้ชมเพราะโอ้นัดไอ้ว่าชัยวุฒินะครับท่านธรรมาคณานุสรณ์นั่นเนี่ยกับไพบูลย์นิติตะวันผู้เคยทำพรรคครับท่าน เอ๋ยสโลแกนนั่นเนี่ยปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่าจริงๆเลยนโยบายเด่นคืออะไรจ๊ะพรรคประชาชนปฏิรูปหรือเปล่าไม่รู้ของไพบูลย์นะครับท่านยังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปให้มาเลยน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้านะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็ย้ายพรรคมาอยู่กับพลังประชารัฐครับท่านตอนนี้ก็เป็นสสสอบตกไปเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องจับตามองนะเนี่ยเอ๋ยอันนี้การชุมนุมทางการเมืองในสายตาของคนไทยนะครับท่านผู้ชม โอ้ก็แบ่งเป็นหลายอันเลยนะครับท่านบางส่วนก็มีแนวโน้มจะเข้าร่วมด้วยแต่เขาบอกว่าเนี่ยคนไม่เห็นด้วยมากกว่านะครับท่านผู้ชมในด้านไหนจ๊ะในด้านที่จะมีอะไรวะ เนี่ยไม่สนใจเข้าร่วมม็อบครับท่าน อืม มันจะเป็นอย่างไรต่อวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ว่าเฮ้ยสลิ่มได้ออกมาเดือดนะครับท่านนายกอิงทำไมไปทำงานที่กระทรวงวัฒนธรรมนะเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ยังไงวะทำไมถึงยิ้มนะครับท่านผู้ชมมีดราม่าไปถึงเรื่องการตอนเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณครับท่านเรื่องอะไรจ้าดราม่าเรื่องถอนสายบัวนะครับท่านผู้ชมว่าถอนแบบนี้มันถูกถอนแบบนี้มันผิดเกิดอะไรขึ้นสรยุทธ์ต้องออกมานะเนี่ยบอกนะเนี่ยเอ้ยเอาตามจริงการที่นายกถอนสายบัวแบบนี้มันก็ถูกต้องแล้วนะเนี่ยไม่ได้มีการผิดอะไร เลยนะครับท่านผู้ชมกิริยามารยาทก็ทำได้ถูกต้องเฮ้ยดราม่านี้ควรจะจบได้แล้วนะครับท่านเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าวะเรื่องอะไรจ๊ะที่เป็นดราม่านะครับท่านผู้ชมสรุปสืบไปสืบมาชิบหายแม่งเป็นเรื่องจริงนะครับท่านสรยุทธ์ก็ออกมาบอกนะเนี่ยทำถูกแล้วนะครับท่านผู้ชมหวังว่าดราม่านี้คงยุติได้สักทีแล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะก็ได้มีการสั่งกลางวงครม.ครับท่านงานต้องเดินหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยมาอีกแล้วโพครับท่านแต่อันนี้โพไหนแล้วไม่รู้อ่ะเนี่ยแต่ไม่ใช่ดุสิตโพเมื่อกี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโพหนุนนะเนี่ยประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกครั้งถ้าต้องโหวตใหม่นะครับท่านผู้ชมขอได้ไหมประยุทธ์ไม่ใช่ไม่ใช่ขอได้ไหมไม่มีโพหนุนประยุทธ์กลับมาเป็นนายกถ้าต้องโหวตใหม่ส่วนเลือกตั้งใหม่นะเนี่ยพรรคประชาชนนำโด่งอะไรประมาณนี้ครับท่าน โอ้ ค่อนข้างยากหรือเปล่าวะเนี่ยโดยตอนนี้ประยุทธ์ขึ้นไปเป็นองคมนตรีนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติเหมือนเราเป็นผู้บังคับการแล้วก็ขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการแล้วนะครับท่านแล้วทีนี้จะลงมาใหม่นี่ก็ลำบากยากเย็นหรือเปล่านะครับท่านการเมืองไทยก็สามารถพลิกแพลงได้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดให้ผมมองนะเนี่ย จะตั้ง อะไรวะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเหลืออีก สองสาม เดือนนะครับท่านผู้ชมถึงจะตั้งอะไรประมาณนี้อาจจะหมายความว่ามั่นใจหรือเปล่าเรื่องอะไรจ้าว่าจะได้กลับมาเป็นนายกต่อนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่โดนศาลรัฐธรรมนูญน็อกมืดซะก่อนโดยตอนนี้ครับท่านก็ได้มีหลายภาคส่วนนะเนี่ยวิจวิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านผู้ชมศาลรัฐธรรมนูญนี้สอยมาแล้วหลายคนครับท่าน ยุบพรรคไทยรักไทยด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยไม่อาจแน่ใจสมัครสมชายสมชายด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมยิ่งลักษณ์อะไรพวกนี้ครับท่านมาถึงเศรษฐานะเนี่ยก็โดนสอยแต่ที่แน่ๆตอนนี้จะโดนน็อกมืดหรือจะได้กลับมาแบบประยุทธ์สำหรับแพทองธารก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมในขณะที่สลิ่มและสำครับท่านออกมาโวยเดือดนะเนี่ยเฮ้ยปราสาทของไทยนะเนี่ยสอตกอยู่ในอันตรายแล้วนะครับท่านสลิ่มทำข่าวมาแบบนี้นะเนี่ยหลังจากนายกอิงครับท่านคุมกระทรวงวัฒนธรรมก็จะได้กรมคุมกรมศิลปากรด้วยนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็เหมือนกับว่าไม่รู้ใครนะเนี่ยออกมาปั่น fake news ไว้เฮ้ยเฮ้ยอุ๊งอิ๊งนะเนี่ยนายกครับท่านได้ทำการคืนอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขมรไปแล้วนะครับท่านผู้ชมของโบราณวัตถุโบราณยี่สิบห้าชิ้นอะไรประมาณนี้อิงก็เดือดนะครับท่านบอกยังไม่ได้คืนไว้เฮ้ยเตรียมเอาผิดนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าอีทำผือดีครับท่านสำหรับใครจ้าสำหรับสลิ่มนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ใช่สลิ่มก็ไม่รู้ส่วนตอนนี้ครับท่านเรื่องทอมเครือโสพลนั่นเนี่ยหลังจากครับท่านออกมาบอกกับช่อพรรณิการนะเนี่ยผมเป็นคนนัดเองนะเนี่ยพรรคประชาชนมากินข้าวกับพรรคอนุกับอนุทินมีอนุทินมีช่อแล้วก็มีใครอีกแล้วคนหนึ่งแล้ววะ อ้าวทอมเครือโสพลหลังจากวันก่อนไปออกรายการ พี พี ที วี ทอมบอกพี่อยู่ในห้องวันที่สสพรรคประชาชนไปเจอกับอนุทินช่อบอกเรื่องนี้ไม่มีการยืนยันนะคะทอมตอบกลับไปว่าพี่ยืนยันให้เลยว่ามีเรื่องนี้มีโรมมีไอซ์รัชนกมีอนุทินแล้วก็มีตัวเขาเองมีตัวทอมนั้นเนี่ยอนุทินยังพูดว่าเดี๋ยวนี้สสประชาชนกับภูมิใจไทยรู้สึกจะคุยกันได้ดีแต่เขาไม่คิดว่าที่คุยกันบนโต๊ะวันนั้นจะกลายเป็นข่าวในวันนี้วันนี้ก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับท่านผู้ชม ขอโทษทำไมวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่าน อืม แล้วก็รังสิมันต์โรมก็ออกมาบอกนะเนี่ยมีการคุยจริงแต่คุยอะไรจ้าเนี่ยคุยเรื่องปราบคอเซ็นเตอร์นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นอย่างไรบ้างจ้าย้อนถามทอมเครือโสพลพูดไม่ตรงหรือรังสิมันต์โรมพูดไม่หมดปมหนุนอนุทินเป็นนายกชั่วคราวเรื่องนี้ก็โต้กันวุ่นนะครับท่านผู้ชมโฆษกภูมิใจไทยเป็นอย่างไรบ้างจ้าเอ้ยก็ได้ออกมาโต้นะครับท่านผู้ชมอนุทินครับท่านไม่ได้มีความคิดริเริ่มหรืออะไรสักอย่างเลยนะเนี่ยในการที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยโฆษกมาแล้วโฆษกภูมิใจไทยยืนยันอนุทินไม่เคยเสนอตัวชิงนายกตามที่เพื่อไทยพาดพิงแล้วรังสิมันต์โรมไปออกรายการสรยุทธ์วันนั้นทำบอกว่าอะไรวะ มีการประสานมาจากภูมิใจไทยเรื่องการโหวตนายกอะไรประมาณนี้เฮ้ยเรื่องจริงหรือว่าจะตีกินอนุทินแล้วก็อนุทินก็สวนกลับแบบนี้หรือว่าอนุทินมาพูดจริงเท้งก็ดันออกมาบอกแบบนี้ก็เลยเป็นแบบนู้นแบบนี้ก็มั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อีลุงตุงนางครับท่านด้านเขมรนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องดราม่าในชายแดนนะครับท่านผู้ชมแม่ทัพเป็นอย่างไรบ้างจ้าแม่ทัพภาคสองนะเนี่ยบอกถ้าเกิดสมมติเขมรฮึมฮึมห้ามห้ามจริงซ่าเข้ามาจริงอะไรประมาณนี้ขอแค่สามวันนะครับท่านในการเผด็จศึกอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแม่ทัพภาคสองลั่นนะเนี่ยพร้อมจบศึกครับท่านภายในสามวันถ้าเกิดเขมรนะเนี่ยกล้าเปิดก่อนอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะกล้าจริงดังว่าหรือเปล่าส่วนฮุนเซนเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยน่าจะสะง่องแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านอเมริกาก็จับตามองนะเนี่ยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อโอ้ย อนาคตลำบากแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นประเทศอื่นนะเนี่ยที่จะไปเจรจาชิบหายแล้วเนี่ยเจรจากับมึงไม่ได้แล้วนะเนี่ยถามทำไมจ๊ะเดี๋ยวมันอัดเสียงนะครับท่านแล้วก็เอามาเผยแพร่ต่อตามที่เป็นข่าวหรือไม่อย่างไรนี่ก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าดุสิตโพลออกมาบอกนะเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ไม่หนุนม็อบนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้เดี๋ยวจตุพรไม่พอใจนะเนี่ยประชาชนต้องหนุนม็อบสิเว้ยเฮ้ยแล้วยังไงต่อไม่รู้ยังไงต่อนะครับท่านผู้ชมผมมีความคิดจะไปไหมจ๊ะนอนหายใจทิ้งอยู่บ้านมีประโยชน์กว่าสำหรับผมนะครับท่านผู้ชมไม่มีเวลาออกไปร้อนกับพวกนี้แต่ที่แน่ๆอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านอนุทินจะได้เป็นนายกจริงหรือไม่ตามที่เป็นข่าวอุ๊งอิ๊งจะโดนน็อกมืดหรือเปล่าก็ต้องจับตามองครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน